ขุดบักเป้าก็เฮ็ดเป็นนะครับ วันนี้เราจะมาปั้นเป็นบัวลอย ก้อนน้อยๆนะคะทุกคน
บัวลอยไข่หวาน อืม
สวัสดีครับทุกคนวันนี้บักหลาจะไม่เฮ็ดขนมบัวลอยไข่หวานนะครับ เดี๋ยวบักหลาจะไปหาอุปกรณ์เพิ่มเติมอีกนะครับ เอาไว้มานวดแป้งนะครับ จะได้มีสีสันสวยๆ เฮ็ดต่อกันสันครับ ไปเฮ็ดขนมบัวลอยครับนี่เลยครับ นี่ครับ นี่ครับ นี่ครับเตียวนะครับดอกอันสันครับ
ก้านบักพร้าวสวกตา
ได้ครบครับ ใบเตยกับกับฝักของ กับบักพร้าวดอกอันสันพร้อมแล้วครับ ไปกินครับไปหลังบ้านกัน ตอนนี้บักหลาก็ได้ของมาครบแล้วนะครับ คนจะทำงานก็ต้องกินข้าวกันนะครับเดี๋ยวก็มีแหง ระวังรถแม่เตรียมของกินข้าว ก็นะครับ แม่แม่กินข้าวเลยเดี๋ยวแม่บ่มีแหงเลย
เดี๋ยวแม่กินบักหลากินก่อนเลย แม่จะเฮ็ดอันนี้ท่าบักหลาเฮ็ด
แม่ปั้นไว้เรียบร้อยแล้ว แล้วก็จะเท ลงไปในนี้นะครับ เขาอิ่มแล้วครับหมดจานแล้ว กองน้ำไม่เคยครับ น้ำดอกกันฉันไม่เฮ็ดเสร็จเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ที่นี่ก็มา ถึงขั้นตอนขูดกระเป๋าแล้วครับ ขูดบักพร้าวเฮ็ดกะทิครับ
เป็นบ่นะ
ถ้าบอกลาขูดนี่มืออื่นจะไม่แล้วเหรอมั้งแม่มาขูดเร็ว
ครับ
แต่ปลาหลังมือโกบอกลาเตรียมโต๊ะถาปั้นแป้งนะครับทุกคน ที่นี่บอกลาจะมาเตรียมนวด นวดแป้งนะครับ นี่น้ำมันชันอันนี้น้ำ ไอเตยอันนี้น้ำบักพร้าว อันนี้ฟักทองอันนี้บักพร้าวเหมือนกัน แป้งฟักทองนะครับบอกละแม่นวดนะครับบอกละนวดโตนะครับ มือนี่ก็ล้างสะอาดแล้วนะครับ นี่น้ำมันสันนะครับ น้ำไม่เตยนะครับ นี่ครับ จากสีขาวกลายกลายเป็นสีเขียวเลยนะครับ ครบสีสีครับ วันนี้เรา วันนี้เราจะมาปั้นเป็นบัวลอย ก้อนน้อยๆนะครับทุกคน นี่นี่นี่ นี่สีเหลืองอันนี้สีเขียว อันนี้สีขาวอันนี้สีฟ้า
น้อยๆ
เฮ็ดกินนั่นแหละบ่ต้องบ่ต้องเฮ็ดขายเนาะบ่ต้องน้ำหลายก็ได้ดอก
โอ้โฮ ผู้ใดปั้นนี่เต็มเลย
บอกลา
ฮะ
บอกลา ไปป่านแม่
หือ
ลาแม่แม่ แม่
เฮ็ดอิหยังคือหยิบหลายสีแท้
จะผสมสีกันนะ สวยป่ะล่ะ
สวย อ่า บัวลอยหรือลูกแก้ว บัวลอยหรือลูกแก้ว มันใหญ่ไปไหม เบกบีเครื่องออกเลย มันใหญ่ไป เฮ็ดบัวลอยบ่ได้เฮ็ดลูกแก้ว
ไอ้ลูกแก้วเขาเฮ็ดจังไงวะ เอ็ดบัวลอยไม่ได้เฮ็ดลูกแก้วว่าซั่นน่ะ
เออ ก็ว่าซั้นนะ
นี่ครับปั้นเสร็จเรียบร้อยแล้ว วันนี้หน่อยถามว่าเฮ็ดด้วยขายใส ก็บอกว่าจะเฮ็ดให้กินเฮ็ดให้กิน ใส่น้ำตาลเลยนะครับ ขนมหวานก็ต้องใส่น้ำตาลนะครับใส่เกลือไม่ได้นะครับ
พอแล้วลูกพอก่อน
คนให้น้ำตาลละลาย อืมหอมใบเตยมากเลยแม่ แม่ใส่อหย่างเข้าไป
น้ำตาลไงกับน้ำบักพร้าวแล้วเดี๋ยวจะใส่กะทิ
นี่หัวกะทินะครับ ใส่เลยครับ
เทลงไปเบิดเลยลูก ระวังนะครับ
ข้าวอ่อนนะครับใส่ไปเลยครับ เมื่อกี้ยกหมอนั่นลงแล้วนะครับที่นี่เขาจะมาต้มบัวลอยกับไข่หวานกันครับ หางกะทินะครับ
โอเค
อันนี้ก็ใส่น้ำตาลเหมือนกันนะครับ
อีกลูกอีกอีกจักหน่อย พอก่อนครับ เอาเฮียไปนำทาง เอาเฮียไป
คนไปเรื่อยๆนะครับเขาจะได้เอาบัวลอยมาใส่กันครับ พอแป้งน้อยขึ้นมาก็เป็นอันสุกเรียบร้อย ครับสุกแล้วแม่ตักออกแล้วครับ เดี๋ยวจะเอาไปใส่หม้อน้ำเชื่อมกันนะครับ ที่นี่จะใส่ไข่หวานกันนะครับทุกคน
เทสูงไปไหมหนู
นี่ครับทุกคนเสร็จแล้วครับ น่ากินมากๆเลยนะครับบ่แม่นน่ากินอย่างเดียวนะครับแซ่บมากครับ
โอ้โห บัวลอย ฝีมือใครเอ่ย
ฝีมือหนู ฝีมือล่ะ
เดี๋ยวแม่จะเอาไข่ใส่แล้ว
จะเอาไปเสิร์ฟตาก่อนนะครับทุกคนทุกคนทุกคน มาแล้วเฮ้ย
เอาสาดมาเกิน ไปจ่ายเกินโอ้
นี่ของคุณโพทีนะครับ
นอนรอกินอยู่ครับ
นอนรอกินนะครับ
<laughs>
อันนี้ของลาครับ ได้กินขนมบัวลอย กินบ่มันแซ่บเลย
มา
มาชิมจักหน่อยมึงฝีมือบักลานี่ ชิมมึงชิมมึงเลยจะติดใจ
เอ้ย อีหยังเฮ็ดอีหยังเฮ็ดแตกเฮ็ดแตน
บักลาเฮ็ดตั้งแต่หกโมงเช้าหัวที่แล้วเนี่ย
แซ่บแท้ว่ะ แซ่บแท
ก็บอกแล้วฝีมือบักลาแซ่บ
้ ว้าย
บัวลอยกันครับ
เออ กินปลากินกินได้หลาย หากินได้หลายเด้อ อร่อย อร่อยอร่อย
ตอนบักพร้าวอ่อนนำแหน่
อืม ป๊าดผู้ใดคนเฮ็ด
แซ่บปะ
แซ่บครับ
ยกโป้ยอ่ะ
ยกโป้ให้ลาวอ่ะเออ
แม่สีขาวอยู่ไหนอ่ะ
อะไรสิคะ
นี่สีขาว
แล้วสิตักไปให้แม่ใหญ่เตี้ยจักถุง
สีเขียวแซ่บโอ้ยอย่าจึงเคลื่อนเหมือนเจ้าเงี้ยแจกเงี้ยแตน ไม่เที่ยวบักดาวบัวลอยมาหาย
เอาบัวลอยมาให้ยายเตี้ยโอ้สาดสีอย่างงามเลย
งาม เฮ็ดไม่อยู่ รอซื้อมา
ไม่เที่ยวจำงามงามเดี๋ยวบอกเราจะขายให้
ครับปากกายกินนมน้ำ
ลายงามคักมึง
เดี๋ยวไปหยิบก่อน
แม่
แล้วมื้อนี้จะไปหยิบเลย
ครับ
แม่ไม่เที่ยวบอกตาตับไปกันครับ
สอง ครับ
แม่แม่แม่อาบน้ำนิสาเต
อืม
ไม่ใช่อาบน้ำก็ลาเต
อืม
ขายสาดให้ไงเนี่ยเด้อจะไปหยิบนี่เด้อ
อาบนิสาแต่แม่นะ
ครับครับ
แรงไงจะไปหยิบแล้วงามๆนี่
สวัสดีครับบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับกดกระดิ่งด้วยนะครับกดตรงนี้นะครับ